สวัสดีครับเพื่อนๆ จากที่ผมเคยบอกว่าผมจะทำมินิรีวิวว่าอะไรคุ้มที่สุดใน Outlaw Pass Season 4 นะครับ มาดูกันเลยดีกว่า เพื่อประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับ Outlaw Pass 4 นะครับผม ถ้าหากเราเล่นจนถึงเลเวล 99 เนี่ย เราจะได้ทองคืนทั้งหมด 30 ทองนะครับ อันดับแรกเลยนะที่ดูเหมือนจะคุ้มมากๆเลยก็คือการเพิ่มจำนวนกระสุนของ shotgun กับไรเฟิลมาเท่านึงเลยนะ จากที่ shotgun เดิมแรกเนี่ยจะมี 60 นัด ก็เพิ่มมา 120 เลยนะ แล้วไรเฟิลที่จากเดิมมี 100 นัด ก็เพิ่มมา 200 นัดเลยนะ ซึ่งอันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลย และก็ยังเพิ่มจำนวนกระสุนปืนพกที่ไม่ได้เป็นลูกโม่นะครับ จาก 100 เป็น 200 ด้วยนะครับ ต่อมาก็คือการปิ้งอาหารได้ 3 ชิ้นต่อครั้งเลยนะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าเราสามารถปิ้งได้ทีละ 3 ชิ้นเลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งกดทีละชิ้นทีละชิ้นเนาะ และสุดท้ายที่ดูเหมือนจะคุ้มสุดใน pass นี้นะ ก็คือ Fast Travel ของแคมป์อาชีพนักอนุรักษ์นะ ซึ่งถ้าหากเรามีแคมป์ของอาชีพนักอนุรักษ์เนี่ย นอกจากว่าที่เราจะพักปิ้งอาหารได้แล้วเนี่ย คราวนี้เราก็จะสามารถ Fast Travel ไปจุดไหนก็ได้เนาะ โดยก็เสียค่าใช้จ่ายเหมือน Fast Travel ปกติเลย แต่แค่ว่าเราสามารถ Fast Travel จากแคมป์นี้ได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องวิ่งไปที่ป้ายแล้ว ซึ่งถือว่าสะดวกและก็ดีมากๆเลยนะ และนี่ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าคุ้มและมีประโยชน์ที่สุดสำหรับ Outlaw Pass 4 ครั้งนี้นะครับผม หากเพื่อนๆที่กำลังลังเลที่จะซื้อ Outlaw Pass 4 เนี่ย ผมก็ให้คลิปนี้เป็นตัวเลือกของท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดี แล้วก็ขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ